ขอน้อมกราบองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำด้วยเสียงเก้า น้อมกราบอาจารย์ดร.โลและพระอริยะทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางอาภาพร หริรักษ์ไพบูลย์รหัส 670797 ห้องฝึกพระโสดาบัน 007007029 ครูผู้สอนชื่อครูอัมพรจันทนูครูแพร ครูพี่เลี้ยงชื่อครูวิสาขาเหล่าแตวอาจารย์ป้อมเริ่มเข้าฝึกปฏิบัติวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้แนะนำดิฉันเข้ากลุ่มคือคุณเกษรามันชุกังวาน ดิฉันได้รับการแนะนำจากกัลยาณมิตรคุณเกษรามันชุกังวานชักชวนให้เข้าฝึกเพื่อเป็นพระโสดาบันเพื่อไปนิพพานชาตินี้ซึ่งเป็นเรื่องที่อธิษฐานจิตขอมาโดยตลอดว่า ขอให้ได้เข้าถึงซึ่งกระแสแห่งพระนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิด เมื่อได้เข้าห้องฝึก ครูแพรได้เมตตานำฝึก มีสอนอธิษฐานจิตถวายบุญแผ่บุญอุทิศบุญบ่อยๆสอนจับภาพพระขอขมาพระรัตนตรัยกราบลาพระพุทธภูมิในช่วงแรกก็ขยันดี ส่งการบ้านเป็นระยะซึ่งการจับภาพพระยังไม่ต่อเนื่องเกิดความลังเลสงสัยความรู้ตามการปฏิบัติเดิมที่เรียนมา จะต้องทำอย่างไรจึงจะเหมาะสม การอธิษฐานจิตถวายบุญก็ไม่ได้ทำบ่อยๆมักจะไปห่วงทำเรื่องอื่นๆก่อนขาดวินัยลึกๆในใจก็รู้สึกผิดว่าทำได้ไม่ดีพอรู้สึกผิดก็คิดจะทิ้ง จะลาออกแต่ก็เกิดความไม่แน่ใจเพราะมีความศรัทธาเชื่อมั่นในองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำว่า ท่านเป็นของจริง และเราเองยังไม่ได้ทำเต็มที่ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนได้ปฏิบัติอยู่เนืองๆแต่ทำได้ไม่ต่อเนื่องมักหลงไปกับความคิดและไม่ค่อยส่งการบ้านครูแพรก็เมตตาติดตามสอบถามแก้ไขปัญหาข้อติดขัดให้ตลอดทั้งที่ลูกศิษย์ดื้อปัญหามากถือดี ระหว่างการฝึกได้เข้าปฏิบัติธรรมหลักสูตรของท่านโกเอนก้า10 วัน ครูแพรได้เมตตาแนะนำให้จับภาพพระระหว่าง10 วันนี้ด้วย แต่ด้วยระเบียบของทางเจ้าของหลักสูตรห้ามจึงไม่กล้าจับภาพพระประสบการณ์ที่ได้จากหลักสูตรคือจิตเป็นสมาธิมากถูกจริตมากจึงคิดว่าจะฝึกแนวทางนี้ต่อไปอย่างเดียวน่าจะดี แต่เกิดความสับสนในตัวเองมากจนเป็นทุกข์เครียดพานไม่ส่งการบ้านอยู่ระยะหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนกันแน่ตัดสินใจปรึกษาครูแพรตามตรงซึ่งท่านมีความเข้าใจและเมตตาสูงมาก แนวทางที่ได้มาคือให้ปฏิบัติตามแนวทางที่ตัวเราชอบได้ทุกอย่าง เพียงเพิ่มการจับภาพพระเข้าไป ซึ่งดิฉันก็ยังจะให้ต่อเนื่องไม่ได้ไม่ก้าวหน้าขาดวินัยตั้งใจน้อยแต่ไม่กล้าทิ้ง ทั้งในช่วงนี้ได้มีงานที่สร้างรายได้เข้ามาให้ทำหลายด้านมาก ก็หันไปสนใจรายได้มากกว่าการปฏิบัติ เป็นเจ้ากรรมนายเวรบททดสอบอีกรูปแบบหนึ่ง จนกระทั่งวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ได้มีโอกาสไปวัดท่าซุง โดยความเอื้อเฟื้อจากกัลยาณมิตรคุณเกษรามันชุกกังวานและคุณปัทมาเอื้อรักโอฬาร ได้เข้าไปน้อมกราบองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่าน กราบพระวิสุทธิเทพกราบองค์หลวงพ่อห้าพระองค์ ที่วัดท่าซุงรู้สึกได้ถึงกระแสแห่งพระเมตตาพระบารมี ที่พระองค์คอยช่วยเหลือ สงเคราะห์เราอยู่ รอเราอยู่ ให้เรากลับบ้านพระนิพพาน เกิดความสำนึกผิดน้ำตาไหล ทั้งได้สนทนากับหลวงตารูปหนึ่ง อดีตเป็นนายแพทย์จากสหรัฐอเมริกา ท่านได้พบกับองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านได้ให้กรรมฐานตอน ที่ท่านยังเป็นนายแพทย์ ท่านได้ลองปฏิบัติแล้วเห็นจริง มีจริง เกิดความศรัทธามาบวช และสอนกรรมฐานอยู่ที่วัดท่าซุง ท่านได้เมตตาบอกว่าเมื่อเราเข้ามาในพุทธศาสนาแล้ว ต้องไปนิพพานสิ เหมือนเป็นการเตือนสติดิฉันได้เป็นอย่างดี ดิฉันจึงคิดได้ว่าใช่เราต้องการไปนิพพานไม่อยากกลับมาเกิดมาโง่ มาล่วงเกินพ่อแม่ผู้มีพระคุณในวัฏฏะสงสารนี้อีกแล้ว แถมโชคดีที่ได้เกิดมาในประเทศไทยที่สงบร่มเย็นมีความพร้อมในการปฏิบัติ มาพบพระพุทธศาสนาพบครูบาอาจารย์ที่คอยช่วยทุกอย่าง กัลยาณมิตรคอยผลักดันตักเตือนสนับสนุนช่วยเหลือ ดิฉันจึงกลับมาตั้งใจปฏิบัติโดยขอพระเมตตาขอพระบารมีองค์หลวงพ่อท่านว่าลูกจับภาพพระไม่ได้ต่อเนื่องก็ขอให้ลูกจับได้บ่อยๆก็ยังดี เมื่อคิดทำได้ดังนี้ก็สบายใจไม่รู้สึกผิดอีก ตอนค่ำคืนที่กลับจากวัดท่าซุงได้เกิดนิมิตว่าองค์สมเด็จ องค์ปฐมท่านได้ทรงเสด็จมาให้เห็นทำให้เรามั่นใจว่าเดินมาไม่ผิดทางแน่ น้อมกราบศิโรราบต่อพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ปฏิบัติต่อมาเรื่อยๆระหว่างวันก็สำรวจศีลห้ากรรมบท10ว่าเรามีทำผิดพลาดด่างพร้อยไปบ้างไหมหากมีก็จะขอขมากรรม ต่อพระรัตนตรัยทำทุกวัน พยายามจับภาพพระบ่อยๆทำจิตใจสบายปล่อยวางไม่ห่วงอะไร ระหว่างนี้มีสติดีขึ้นมีการเดินปัญญาว่าความตึงเครียดในการหารายได้ที่ผ่านมาเราตึงเกินไป เอาธาตุขันธ์ของเราที่ปฏิบัติไปนิพพานได้มาแลกกับเงินรายได้อันน้อยนิด เกิดความปล่อยวางได้ มาถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ได้รับการประกาศว่าได้พระโสดาบัน รวมเวลาฝึก 140 วัน สุดท้ายนี้ดิฉันขอน้อมกราบสำนึก ในพระเมตตาพระมหากรุณาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมทรงเป็นประธาน พระธรรมพระอริยสงฆ์โดยมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านเป็นที่สุด อาจารย์ดร.โลดและคณาจารย์พระอริยะทุกท่านเป็นอย่างสูง มาณที่นี้ด้วยและขอน้อมกราบอนุโมทนาสาธุบุญด้วยทุกประการเจ้าค่ะ